สวัสดีครับพบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของไทยกับเขมรหรือกัมพูชาที่มีการลงนามสันติภาพไปแล้วโดยที่สหรัฐเนี่ยเป็นตัวกลางต้องบอกว่ามายุ่งอะไรประมาณนี้นะครับหลายคนคงคิดว่าอยากจะยุ่งหรือว่าอะไรเหลือเกินรวมไปถึงนายอันวาที่จริงๆแล้วหลายคนก็ไม่ค่อยโอเคกับทางท่าทีของทางนายกรัฐมนตรีของทางมาเลเซียนะครับเพราะว่าดูเหมือนจะเอ็นเอียงไปทางฝั่งนายฮุนมาเน็ตรวมไปถึงโดนัลด์ทรัมป์ที่หลายคนก็งงว่าเอ๊ะมาทำไมแล้วนายฮุนมาเน็ตเนี่ยดูแบบว่าอยากจะประจบเหลือเกินนะครับเพราะว่ามีการบอกว่าแสดงความรู้สึกขอบคุณแล้วก็ด้วยเหตุนี้ก็เลยเสนอชื่อนายโดนัลด์ทรัมป์เป็นก็คือเสนอชื่อเข้าชิงโนเบลสันติภาพซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ก็คือยิ้มแบบยังไงก็ไม่ทราบนะครับยิ้มแบบขอไปทีเพราะว่าการที่มีผู้เสนอชื่อแค่ชาติเดียวมันไม่ได้ช่วยอะไรอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันก็เป็นการประจบอย่างชัดเจนซึ่งอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะประจบอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับเรื่องนี้ก็ส่วนหนึ่งคือเรื่องสันติภาพก็ส่วนหนึ่งเรื่องของสแกมเมอร์ก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าทางสหรัฐเนี่ยก็ปราบปรามหนักเหมือนกันก็ว่ากันไปนะครับคือจริงๆแล้วมันก็เป็นการหาทางลงสวยๆของทางเขมรแหละเพราะว่าเขาไม่กล้าพูดขอทางฝั่งไทยมันจะดูเสียฟอร์มนะครับถ้าสมมุติว่าเขาพูดขอร้องไทยเนี่ยทำให้คะแนนนิยมเขาตกแน่นอนก็เลยต้องพยายามอะไรต่างๆนานานะครับให้มีประมาณนี้ให้หยุดเพราะฝั่งไทยก็ไม่ยอมเปิดด่านหรืออะไรเหมือนกันการเจรจาสันติภาพก็อย่างที่ทราบก็อาจจะดู จบอะไรเป็นที่เรียบร้อยดูเหมือนดีแล้วก็มีการสอดแทรกเรื่องของแร่หายากด้วยไม่รู้ว่าไทยจะเสียเปรียบหรืออะไรมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับการลงนามเนี่ยก็คือเป็นการลงนามอย่างเป็นทางการของภาครัฐบาลของภาครัฐเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าในส่วนภาคประชาชนเชื่อว่ามันก็คงจะไม่มีอะไรเพราะว่าคนไทยเนี่ยตอนนี้เกลียดคนเขมรหรือว่าไม่รู้สึกไม่ดีกับทางคนเขมรเป็นที่เรียบร้อย คือถ้าเราพูดแบบกลางๆเลยนะครับการเจรจาหรือลงนามสันติภาพเนี่ยเราก็แค่เหมือนกับว่าโอเคเราไม่ขัดแย้งกันแล้วล่ะไม่อาจจะไม่มีการปะทะกันแล้วณแค่ตรงนี้เท่านั้นเองส่วนการเปิดด่านปิดด่านเนี่ยผมเชื่อว่าก็ต้องดูตามกระบวนการว่าเราจะเปิดหรือไม่เปิดเพราะว่าไอ้นี้มันก็เป็นส่วนที่เราต้องการหยุดพวกสแกมเมอร์ด้วยคือเราอาจจะมีการถอนกำลังทหารหรือหยุดเสริมกำลังพลประมาณนี้นะครับแต่ว่าการค้าขายหรืออะไรผมเชื่อว่ายังไม่เกิดขึ้นเพราะว่ามันยังมีความระแวงกันอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของการเปิดด่านก็ไม่น่าจะ รวยเรื่องของสแกมเมอร์เนี่ยมันก็ยังคงอยู่แล้วก็เรื่องของแรงงานเขมรที่จะเข้ามาไทยเนี่ยก็คงยังเข้าไม่ได้อยู่ดีเข้ามาก็โดนปราบปรามนะครับหรือต่อให้มีการเปิดด่านหรือเข้ามาได้ก็เชื่อว่านายจ้างไทยก็ไม่ต้อนรับคนเขมรแล้วเพราะว่าเราหาแรงงานชาติอื่นมาชดเชยเป็นที่เรียบร้อยพูดง่ายๆว่าภาครัฐเนี่ยโอเคเราหยุดแล้วแต่ว่า เราหยุดแล้วเขาก็หยุดนะครับแต่ไม่รู้เขาจะหยุดจริงหรือเปล่าแต่ว่าภาคประชาชนเนี่ยก็คือเรากับเขาไม่เหมือนเดิมซึ่งต้องบอกว่าน่าจะเจอแรงปะทะหรือแรงกระแทกหนักกว่าเดิมด้วยสำหรับทางคนเขมรเพราะว่าสร้างวีรกรรมไว้เยอะเหลือเกิน อย่างไรก็ตามนะครับ จากนี้ไปก็ต้องจับตาท่าทีของทางฝั่งไทยว่าจะมีอะไรบ้าง เพราะว่ามันก็จะมีเรื่องของอะไรที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่างเช่น กระบวนการปล่อยเชลยศึก ซึ่งเราไม่ได้บอกนะครับว่าเราจะปล่อยทันที แต่ว่าเราจะปล่อยก็ต่อเมื่อ ทางเขมรทำตามข้อตกลงของการเจรจาสันติภาพหรือว่าอะไรแบบนั้นถ้าแบบนั้นมันก็ไม่มีปัญหาส่วนเรื่องของชายแดนหรืออะไรเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามันจะไปในทิศทางไหนก็ต้องดูสถานการณ์นะครับ ไม่ใช่ว่าเราก็จะปล่อยเลย คือมันคนละส่วนกันนะครับ เรื่องของความขัดแย้งเนี่ยโอเคเราหยุดแต่เรื่องของชายแดนเนี่ยก็คือเราก็ต้องดูมันคนละส่วนกัน เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นจะต้องที่จะไปเปิด ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะมายุ่งกัน ก็นั่นแหละครับผมเรื่องของสันติภาพไม่ได้หมายความว่าก็ต้องเปิดรับกันเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องยุ่งกันดีกว่า คือก็มีรายงานนะครับว่าทางเขมรเนี่ยเขาถอนอาวุธหนักแล้วจากหลาย ๆ จุดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะจริงแท้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าบางสื่อบอกว่าจริง ๆ ถอนรถถังออกแค่ 2 คันที่เหลือก็ยังซุกไว้อยู่ อย่างที่ทราบนะครับก็ต้องบอกว่าไว้ใจไม่ได้เลย อาจจะแบบสร้างภาพเพื่อให้ทางสหรัฐเห็นว่าเอ้ยเราถอนกำลังแล้วนะจากเขาพระวิหารนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่ซุกไว้เนี่ยเท่าไหร่เหมือนกับประมาณว่ามีไม่รู้เท่าไหร่ 10 20 อะไรประมาณนี้แต่ว่าถอนไป 2 มันก็ไม่โอเค แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าก็แค่ลงนามสันติภาพว่าจะไม่ปะทะกันแล้วแล้วก็จะมีการถอน แต่ว่า บริเวณชายแดนเนี่ยทหารก็ต้องเฝ้าระวัง แล้วก็ถ้าเกิดว่า มันยังดูไม่ปลอดภัยหรือยังไงเนี่ยหรือดูท่าทีแล้วดูมันพิกลพิกลเราก็ไม่สามารถเปิดด่านได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นการหยุดยั้งพวกแก๊งสแกมเมอร์ด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ